ห้ามมาเตือนเลยครับ MrHotsia เที่ยวสะใจครับมื้อนี้มากิน
ต้องต้องยกนิดนึงนะ
อาหารพม่าอยู่ที่พม่าก็ แนะนำ ปลา ปลาปรุงสมุนไพรนะครับ น้ำพริกปลาร้าที่ผมแนะนำไปแล้วเดี๋ยวจะชิมว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ปลาทอด นะครับ ผัดผัก นะ แล้วก็ต้ม ชะมวงนะครับเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูใกล้ๆก่อนก็ได้ครับ นี่ครับ ชิมอะไรก่อนดี อันแรกนี่แปลกๆครับเขา มะม่วงนี่เขาหั่นเป็นชิ้นๆอย่างนี้เลยครับ ทั้งเปลือก แต่ครับแล้วก็ เวลากินเนี่ยเอาน้ำพริกปลาร้าราดไปบนมะม่วงครับ ปลาโทผมจะกินได้ไหมเนี่ยครับ แล้วก็มีใบไม้ ที่ผมไม่รู้จัก ใส่ไป แล้วเขาก็กินไปอย่างเงี้ย มะกรูด มะกรูดเหรอ ก็คือมะม่วงจิ้มน้ำปลาร้าใส่ใบมะกรูด อืม โหเข้ากันมากเลยครับอร่อย เยี่ยม อืมแจ่วอร่อยจริงครับ แจ่วอร่อยจริง แล้วที่ถูกใจผมเลยนะครับเนี่ยผมกินอย่างแรกผมถูกใจนะครับ มะม่วง ราดกับน้ำพริกปลาร้า นะครับ แล้วท่านใส่ใบมะกรูดลงไปไม่ใช่มะกรูดแต่โกโกสนเลย ใบอะไรคล้ายๆใบมะกรูดครับใส่ลงไปเลยครับ กินเข้าไปเลยครับ เยี่ยมยอดจริง อันนี้อ่ะ ปลาทอด โรยด้วยหอมซอย มันบรรยากาศประมาณแบบ ไก่ทอดหาดใหญ่คล้ายๆ โหปลาก็ทอดได้เรื่องเลยครับทอดเหลืองเลยครับแต่น่าจะทอดขมิ้นด้วย อร่อย อร่อยจริง อืม เยี่ยมครับ นี่อร่อยมากเลยเนี่ย อืมครับใส่หอมอย่างนี้ครับ อาหารพื้นเมืองพม่านะ ข้ามจากย่างกุ้งมาอีกฝั่งหนึ่งร้านเนี่ยอยู่ร้านทางซ้ายมือ มีสองสามร้านก็เลือกเอาร้านครับ เขาจะมีเป็นหม้อหม้อหม้อเรียงกันแล้วชาวพม่าเนี่ยเขาจะซื้อ ซื้อใส่ปิ่นโตไปกินกันครับ อืม ทอดปลาได้ดีมาก ผมเนี่ยเกิดบางบ่อ กินปลาตั้งแต่เด็กๆ ปลาเนี่ยผมแทบจะกินไปได้ตัวนึงคายมาเฉพาะก้างเลยนะ อาหารการกินของย่างกุ้งไม่ต่างจากใครมากแต่มันจะมันๆหน่อยนี่ดูน้ำซุปครับ เขานิยมกินซุปเปรี้ยวๆ มีพระมาด้วยครับมาบิณฑบาต ดูครับดูพระเห็นยัง มูฟช้าๆ โอเคต่อไปครับนี่ผัดผัก แบบย่างกุ้ง ชิมดูครับเป็นยังไง เมื่อเช้านี้ผมก็กินอาหารเช้าที่โรงแรม เป็นคล้ายๆกับข้าวแรมฟืนนะครับก็เลยไม่ค่อยอิ่มไม่ค่อยหิวเท่าไหร่ อืม ไม่ค่อยอิ่มเท่าไหร่ อืม ผัดผักรวมรสชาติดี ไม่ใช่ผมชมก็เรื่อยนะไม่อร่อยก็ไม่อร่อยเลย ดูนี่ครับ ปลาช่อนปลาทอด ผมบอกยังว่าให้ลองกินนี่ครับผัดเอาปลาราด น้ำปลาร้าลงไป เอออะไรเนี่ย อะไรอะ น้ำตาล วิส อืมกินเหรอ นี่เหรอ กินเลยเหรอ แต่ครับเอาไปกินที่หลัง เขาวางตั้งตามโต๊ะก็คงจะกินได้นะ ของกิน นะครับทีนี้ผมก็จะนั่งกินยาวๆอีกนิดนึงครับ กลัวตกมากเลย พอดีกว่าผมกลัวกล้องผมตกนะครับนั้นก็เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เที่ยวต่อใจกับ MrHotsia ครับ